เป็น พอดีผมยังอยู่ในอารมณ์ค้าง คืนผมไปเปิดคอนเสิร์ตที่เทพ ที่เทพรัตน์ ราชภัฏเทพสตรีนะ ตอนนี้ก็เลยมาเปิดคอนเสิร์ตใหม่นะ แต่ให้นโยบายว่าให้ทำใหม่เป็นสีม่วงขาวนะ อันนี้เป็นของที่ขายในตลาด อาจารย์มีจะรับรู้สึกคุณหรืออาจารย์จุวันรับไปแล้วต่อไปอาจารย์มานี่เราจะให้ ไฟไว้อาจารย์ไว้บ่งเป็นแฟนแฟนคลับนะ ท่านท่านเด็กคุณไม่ต้องนะ เป็นเรื่องปฐมนิเทศเครือข่าย หลักๆก็คือว่าเมื่อ ได้กราบบังคมทูลให้ ขอพระราชอนุญาต จัดตั้งรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย กระบวนการของ ประเทศไทยจะต่างกว่าประเทศอื่นคือเรา มีการคัดเลือกจากทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย แล้วเราก็จะได้ การเสนอชื่อครูดีเด่นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ท่าน ต่อจังหวัดนะครับ ผมก็คิดว่า อาจารย์ ได้รับการเสนอชื่อเพราะมีความโดดเด่นทุกคนเลย ก็เลย กราบทูลว่า ขอ เก็บครู ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ท่านไว้ ให้เป็นเครือข่ายครูของประเทศไทย โดยที่มีความหวังว่า ท่านอาจารย์เหล่านี้จะช่วยผลักดันการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย แล้วก็มีพระราชอนุญาตให้ให้ให้แล้วก็เก็บครูไว้เพราะ การมาอยู่ในครอบครัวครูรางวัลเนี่ย ไม่ใช่เอามาเชิดชูแล้วขึ้นหิ้งนะ เอามาทำงานกันต่อไปนะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่รางวัลนี้ก็คือเลือกคนมาทำงานให้ประเทศไทยต่อไป ตอนที่เลือก ปีแรกเราก็ต้องเอาตัวจริงเสียงจริง ต้องทำงาน ก็จะไปสามสิบห้าปีจำไม่ได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าครูของเราที่เข้ารอบเกือบสุดท้ายนี่ใกล้หกสิบหมดแล้ว ท่านก็ใกล้หมดแรง ก็ไปดูครูชาติอื่นเขา นอกจากก็ดูตัวจริงเสียงจริงทำงานแล้วเนี่ย หลายประเทศก็ดูศักยภาพของครู และหลายประเทศก็จะ มีครูรุ่นใหม่ก็เข้ามาอายุสามสิบกว่าเท่านั้นเอง นะมูลนิธิก็เลยขออนุญาต ลดอายุครูลงมา เพราะงั้นนอกจากจะดูผลงานของอาจารย์ตัวจริงเสียงจริงแล้วเนี่ยศักยภาพก็เป็นตัวหนึ่ง ตอนนี้เราก็เริ่ม ได้ครู เรียกว่าจะมีศักยภาพสูงเข้ามานะอายุประมาณสักสักสี่สิบ นะครับอันนี้ก็เป็นการพัฒนาการที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ เออ ผมหวังว่าในเครือข่ายนี้เนี่ยนะครับที่ ปีนี้เป็นเป็นปีแรกที่ มีครู สิบสี่ ประเทศ ได้รับพระราชทานรางวัลนะก่อนก่อนปีนี้มี สิบเอ็ด ประเทศ ฉะนั้นเรามีครูต่างประเทศแล้วเนี่ย หกโทษนะห้ารุ่น สิบเอ็ด ประเทศก็ ห้าสิบห้า ท่าน ปีนี้ก็เพิ่มเป็น สิบสี่ ประเทศนะก็ บวกอีก สิบหก ก็เป็น ห้าสิบห้า บวก สิบหก ส่วนครูไทยขณะนี้ประมาณ หนึ่งพัน ท่าน นะจะมีเครือข่ายที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะฮะและบ่งบอกว่า เราจะเรียนรู้ประสบการณ์ ซึ่งกันและกันหลายๆอย่างที่ ประเทศไทย อยากจะทำเนี่ย ประเทศอื่นเขาทำมาแล้ว ฉะนั้นถ้าเราได้คุยกับครูประเทศอื่น เราก็ จะเรียนรู้ได้ค่อนข้างเร็วและขณะเดียวกันเขาก็เรียนรู้ จากครูไทยด้วยนะครับ อย่าง หลายๆประเทศก็มีความยาก เหมือนหรือกว่าประเทศไทย นะมันจะเป็นพื้นที่ที่เราเข้าถึงยากทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย หลายๆประเทศก็จะมีพื้นที่แบบนั้นเข้าถึงยากนะอย่าง อย่างทิมอร์เลสเตเป็นประเทศที่ ยากจนกว่าไทย นะครับหรือ ปีนี้ที่ เราจะมีประเทศภูฏานใหม่ก็อยู่บนภูเขา ประเทศใหม่ที่เข้ามาประเทศหนึ่งคือมองโกเลีย นะซึ่งทางคณะทำงานได้ไปเยี่ยมครูที่รับรางวัล คนแรกของมองโกเลีย ก็เป็นประเทศที่ ยากเหมือนกันทั้งทั้งประเทศก็มีแต่ทุ่งหญ้า และอากาศหนาวเหน็บมากนะ เราไป เมื่อสองประมาณเดือนก่อนก็อุณหภูมิกลางวันก็เลขตัวเดียวนะครับ ถ้าหน้าหนาวตอนกลางวันก็ติดลบสักลบสิบลบยี่สิบองศา กลางคืนก็ลบสามสิบลบสี่สิบองศาเนี่ยคนก็มีชีวิตอยู่ได้ยากนะเพราะฉะนั้น ผมว่าครู สิบเอ็ดประเทศทำงานในในสภาพ ความยากง่ายต่างกันจนกระทั่งถึงอย่าง สิงคโปร์หรือบรูไนนะครับเป็นประเทศที่เล็กฐานะดีเขาก็จะมีลักษณะของของของครูแบบหนึ่ง อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มาก มีโรงเรียน สามแสน โรงเรียนนะครับสิบเท่าของประเทศไทย กระจายอยู่หลายพันเกาะมากอย่างนี้เป็นต้น มีครูสามล้านคน เพราะฉะนั้นความซับซ้อน ของของการศึกษาในประเทศนี้ไม่เหมือนกันและเราก็คงจะเรียนจากประเทศเหล่านี้ได้นะครับ การที่เข้ามาเป็นครูในเครือข่ายหรือมาช่วยกันทำงาน พัฒนาการศึกษาไทยเนี่ยก็จะเล่าเร็วๆว่า ในสิบปีที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างนะครับขอคลิกต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสไลด์ที่ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับถึงรุ่นที่แล้ว รุ่นที่ห้าก็เพิ่ม รุ่นที่หก สองร้อย สิบหก ท่านไปนะก็จะคิดว่า เรามีสมาชิกเครือข่ายอยู่ประมาณ พันรูปคน แล้วก็ อาชีพครู ใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังเป็นอาชีพที่ถูกโดมิเนตด้วยผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงยังเป็น ยังเป็นเพศหลักของการเป็นครูเหมือนเหมือนกันทุกประเทศนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อยู่ในสพฐก็สะท้อนในโครงสร้างประชากรกับโรงเรียนนะครับแต่เราก็มีอาชีวะเราก็มีกศนเราก็มีสช หรือมีครูปัญญานะครับอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าครูท่าน มาจากไหนบ้างนะครับเอาต่อไปครับ เอาต่อไปครับ นี่เป็นตัวอย่างของกิจกรรมนะครับที่มูลนิธิ ได้สนับสนุนนะครับ ครู ถึงรุ่นห้าก็ได้รับการสนับสนุนจาก ตอนต้นก็เป็นสสส ตอนนี้ก็เป็นกสศให้ทำงาน ขยายผลนะครับเท่าที่อาจารย์ต้องการ จะทำในโรงเรียนของอาจารย์ก็ได้จะทำในกลุ่มโรงเรียนใกล้ๆก็ได้จะทำข้ามพื้นที่ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความต้องการนะครับ ก็ ครูจำนวนหนึ่งก็ไปเป็น ครูของครูครูนักเรียนครู นะครับเข้าลงไป เป็น เป็นสอนนักเรียนครูนะฮะเหมือนกับ อาจารย์อยู่ใน อาสมของอาจารย์นะฮะแล้วก็มีลูกศิษย์มาหาฤาษี อันนี้ก็อยากจะเห็น มีบทบาทมากขึ้นนะครับจะได้ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานหน้างานจริง ให้นิสิตนักศึกษาครูทราบนะครับ ไปเป็นวิทยากรเยอะมากนะครับ ทั้งทั้งของหน่วยงานต้นสังกัดเองของระดับประเทศของระหว่างประเทศนะครับ ไป ดูเรื่องแข่งขันวิชาการแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน กับครูต่างประเทศนะโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีพรมแดน ติดต่อกับเราเช่นมาเลเซียเช่นสปป.ลาว เช่น เวียดนามเช่นกัมพูชานี้เป็นต้นนะฮะ ที่อื่นมาไกลก็มีนะครับจากบรูไนมาก็มีจาก อินโดนีเซียมาก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ที่ ในช่วง สองสาม ปีครูเราจำนวนหนึ่งได้ช่วยเป็นวิทยากร ในโครงการเรียกว่าแก้ปัญหาการพูดอ่านเขียนไทยตามพระราชดำริ อันนี้เป็นโครงการที่สมเด็จพระเจ้าได้เริ่มทำเพราะว่า ตอนโควิดเนี่ยเด็กไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะท่านก็ห่วงว่าเด็กเล็กเด็กตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนภาษาไทยก็ก็จะมีปัญหาท่านก็รับสั่งว่า ให้ไปช่วยกันทำนะแล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดเด็กพูดอ่านเขียนไทยไม่ได้ก็ต้องไปเรียนวิชาอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นประตูแรกก็ต้องพูดอ่านเขียนไทยให้ได้และการพูดอ่านเขียนไทยในโรงเรียนประถมเนี่ย ครูที่สอนก็ไม่ใช่ครูภาษาไทยคือครูทุกคนต้องเป็นครูสอนภาษาไทยเรียกว่าโดย default นะครับไม่ว่าจะจบภาษาไทยจบสังคมจบอะไรมาก็ต้องสอนภาษาไทยครูป หนึ่งถึงป สาม แล้วก็มีก็ก็ก็ช่วยกันแก้ปัญหา ปีที่แล้วเราเข้าถึงโรงเรียนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งทุกสังกัดนะครับ เด็กก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน แล้วก็มีการสกรีน เราพบว่าเด็กประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยมีปัญหาพูดอ่านเขียนไทย ไม่ใช่เฉพาะเด็กชายแดนนะ เด็กไปอย่างที่อีสานอย่างผมจำได้ไปที่ขอนแก่น สิบยี่สิบ กิโลจากอำเภอเมืองนี้ก็พูดอ่านเขียนไทยไม่ได้แล้ว เพราะว่าพ่อแม่ก็อพยพไปทำงานที่อื่น และเด็กก็อยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งก็ไม่ได้พูดภาษาไทยนะเขาก็พูดภาษาภาษาลาวนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นปัญหาการพูดอ่านเขียนไทย เป็นปัญหาที่เราพบทั้งทั้งประเทศไทยแล้วเราต้องช่วยกันแก้ว่า ถ้าไม่รู้ภาษาไทยก็คงเรียนวิชาอื่นไม่ได้ เราสกรีนเนี่ยเราพบว่าเด็กประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปัญหาพูดอ่านเขียนไทย แล้วก็มันมีเครื่องมือทางวิชาการที่เอาลงไปช่วย ที่ใช้นักวิชาการที่ทำเรื่องภาษาศาสตร์นะไม่ใช่ครูภาษาไทย เป็นนักภาษาศาสตร์เนี่ยไปวิเคราะห์ว่าเด็กพูดอ่านเขียนไทยไม่ได้เพราะอะไร มันเหมือนกับหวัดเนี่ย หวัดเป็นอาการไม่ใช่โรค แต่มันอาจจะมาจากโรคสิบโรคยี่สิบโรค ก็ต้องรักษาให้ถูก พูดอ่านเขียนไทยก็เหมือนกัน มันเป็นอาการที่มาจากโรคหลายโรคนะครับ เช่นภาษาถิ่นไม่เหมือนภาษาไทย สระพยัญชนะไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกดแม่สะกดก็ไม่เหมือนภาษาไทย ตัวควบตัวกล้ำไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอย่างนี้เป็นทำอย่างไรเราจะทำให้คนที่อยู่ในเมืองไทยพูดภาษาไทยให้ได้ แล้วก็ปัญหานี้ก็ไม่หมดไปตราบที่ครอบครัวยังไม่พูดภาษาไทยหลัก แล้วก็จะมีคนอพยพเข้ามาตลอดเวลาตอนนี้นะครับ จะมีคนอพยพเข้ามาทางด้านพรมแดนตะวันตกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ไม่พูดภาษาไทยเข้ามาในเมืองไทยอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็พยายามขอให้อาจารย์ช่วยเรานะฮะในพื้นที่เหล่านั้นเข้ามาเป็นช่วยช่วยขอเรื่องแบบนี้โดยที่มีเครื่องมือให้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบทบาทของอาจารย์ที่ช่วยเราได้นะฮะต่อไปครับ ก็มีการประชุมวิชาการนะครับที่มีรางวัลพระราชทานรางวัลปีหนึ่งมีประชุมวิชาการปีหนึ่งที่เรียกฟอรัมนะครับ อย่างปีนี้พระราชทานรางวัลตุลาหนึ่งแปดกับตุลาหนึ่งเก้าก็จะมีประชุมวิชาการที่ให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ฟังจากต่างประเทศด้วยนะครับ มีประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะครับ มีการทำโปรเจกต์ร่วมกันระหว่างประเทศนะ ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้การไม่รู้ภาษาคนอื่นไม่ใช่ปัญหาแล้ว เขาใช้ Google Translate เดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ หมดแล้ว ดังนั้นการไม่รู้ภาษา สำหรับ คนรุ่นใหม่ ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะรุ่นเราอาจจะเป็นปัญหาแต่คนรุ่นใหม่ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเพราะเราก็สามารถที่จะเรียนข้ามพรมแดนได้อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจารย์อาจจะลองเรียนข้ามพรมแดนกับสปป.ลาวหรือมาเลเซีย หรืออินโดนีเซียแบบนี้ก็ได้มันก็ทำให้โลกทัศน์ของเด็กเนี่ยกว้างขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็มีการเสวนา ข้าม ประเทศด้วยนะครับอาจารย์ สุทินก็ไม่รู้โปรแกรมอะไรนะยิ้มอยู่รูปขวามืออาจารย์สุทินเนี่ยสุทิน ต่อไปครับ ก็มีการอบรมในเรื่องต่างๆนะตัวที่ที่สำคัญก็จะต้องกลับมาอีกนะเรื่อง เรื่อง สมรรถนะทางเรื่องดิจิทัล นะเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นสมรรถนะเรื่อง เอ ไอ ซึ่งเรากำลังจะเริ่มกลับกลับเข้ามาทำใหม่นะครับคือ ครูไม่รู้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าเด็กต้องรู้ เราต้องเข้าใจครับว่า เด็กเขาอยู่ในโลกซึ่งไม่ใช่โลกเก่าของครู นะเป็นโลกใหม่ที่ เราจะต้องคาดหวังว่าจะไปดูโลกแบบไหนแล้วเราก็ต้องพยายามพัฒนานะครับสนับสนุนให้เขาอยู่ในโลกใหม่ให้ได้ มีเรื่องประชุมความร่วมมือกับ สถาบันต่างๆมีการ คุยกันนะในเรื่องจิตวิญญาณครูต่อไปครับ มีการศึกษาดูงานพยายาม ทำได้ถึงจุดหนึ่งก่อนวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็มีวิกฤต วิกฤตโควิดไปสามปีนะครับ ปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าจะพาครูไปกัมพูชา นะครับ เดือนหน้าแต่ต้องยกเลิก รู้สึกไปก็คงไม่มีใครไปด้วย เลยวางแผนจะไปเวียดนามแทนนะฮะ ผมเองอยากเห็นอยากเห็นครูไทยไปรู้จักเพื่อนบ้านมากนะฮะคือต่อไปเนี่ยเราจะโตเป็นประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่ยุโรปไม่ใช่อเมริกาละ เราต้องรู้จักอาเซียนรู้จักจีนรู้จักญี่ปุ่นรู้จักเกาหลีนะครับเราเคยไปพาไปเมียนมา นะครับก็แต่ละประเทศก็มีอะไรให้เราเรียนเมียนมาก็เป็นประเทศเก่ามาก นะครับอารยธรรมก็สูงมากอย่างเป็นต้นนะกัมพูชาก็เก่ามาก เวียดนามก็ก็เก่งมากคนก็เก่งมากมาเลเซียอะไรเหล่านี้นะครับก็หวังว่าหวังว่าอาจารย์จะได้มีโอกาสไป ไปทริปแบบนี้กับเรานะ เราไม่ได้เก็บเงินนะเราไม่เก็บเงินจ่ายเงินก็ไม่ได้ไปนะเราจะเลือกให้ไป เลือกให้ไปครับกลับมาช่วยกันทำงานต่อไปนะฮะซึ่งขับเคลื่อนประเทศของเรา